RichMan Shop เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า ห้าหมื่น คน วิธีเติมง่ายๆไปที่ไลน์และพิมพ์ว่า แอท richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ ใช้แค่ ยู ไอ ดี Server และชื่อตัวละคร เติมผ่านระบบโอนเงินหรือ Wallet ก็ได้ ใครที่ใช้โปรเติม สอง เท่าในเกมไปหมดแล้ว ก็สามารถมาใช้โปรเติม สอง เท่าผ่าน RichMan Shop ได้ เพราะทาง RichMan Shop มีโปรเติม สอง เท่าจากการเติมครั้งแรกที่แยกกับในเกม และมีโบนัสแถมให้ในการซื้อครั้งต่อไป ซื้อแพ็ค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทในเกมจะได้แค่ สามสิบห้า แบงค์แต่ถ้าซื้อผ่าน RichMan Shop แพ็ค หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทจะได้ถึง สี่สิบเอ็ด แบงค์อยากเติมถูกกว่าแต่ได้มากกว่าต้องมาเติมผ่าน RichMan Shop และยิ่งบอกว่ามาจากช่อง Artistic Gamer จะได้ราคาพิเศษอีกด้วย วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวอย่างแม็กซ์สายฟ้านะครับ หลายคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มานะครับ ให้ผมรีวิวตัวนี้ให้ดูหน่อย มันก็เป็นตัวเดียวในเกมนะครับที่มีโอกาสติด stun อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่คนพูดถึงบ่อยมาก วันนี้ผมก็จะมาอัพแม็กซ์สายฟ้าให้เป็น ห้า ดาวนะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้ดูสำหรับ passive ห้า ดาวนะครับ มันจะเพิ่ม damage โบนัสขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skill ธรรมดาของแม็กซ์สายฟ้านะครับจะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ การตีธรรมดาแล้วติดสถานะเผาไหม้เนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่คนจะไม่ค่อยได้ใช้ skill นี้ของแม็กซ์สายฟ้าเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันมี skill ulti ที่น่าสนใจกว่านะครับ ก็คือ skill ulti เนี่ยมันมี stun ครับทุกคนสำหรับ skill ulti ของแม็กซ์สายฟ้านะครับจะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะตีศัตรูที่ติดเผาไหม้อยู่ให้ติด stun ตัวนี้มันจะเหมาะกับอยู่ในทีมเผาไหม้นะครับ เมื่อนึกถึงทีมเผาไหม้เนี่ยก็ต้องนึกถึงราชาใต้ดิน ให้ราชาใต้ดินเปิดให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้และตามด้วย ulti ของแม็กซ์สายฟ้าเนี่ยจะลงตัวที่สุดแล้วครับสำหรับ passive นะครับเมื่อแม็กซ์สายฟ้าโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้อยู่จะสร้าง damage โบนัสเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็น passive ที่อัพ ห้า ดาวมาแล้วนะครับถ้าอัพยังไม่ถึง ห้า ดาวจะแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเตะโดนตัวที่ติดเผาไหม้อยู่นี่ก็ได้ทั้ง stun แล้วก็ความแรงเพิ่มด้วยนะครับผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างการใช้ passive นะครับอันนี้จะเป็นการโจมตีธรรมดานะครับโดยที่ไม่ใช้ passive damage อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ส่วนอันนี้จะเป็นแบบใช้ passive นะครับ damage เพิ่มขึ้นมา ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงกว่า damage ปกติของตัวมันเองอีกนะครับมาดูแบบติดคีกันบ้างดีกว่านะครับ damage ที่เพิ่มขึ้นมาก็ยังอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด อยู่นะครับสรุป damage อื่นๆที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นแบบตายตัวนะครับจะติดคีไม่ติดคีหรือว่า ulti นะครับก็จะเท่าเดิมตลอดเลย อันนี้จะเป็น ulti แบบไม่ใช้ passive นะครับ damage อยู่ที่ แปดหมื่น กว่า พอใช้ passive damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเอง มันเป็นตัวที่ติดชุดเดทบ่อยมากเลยนะครับผมลองกี่รอบกี่รอบมันก็ติดทุกรอบเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดู item สาม ดาวกันนะครับว่ามันคืออะไร คลิปนี้ผมอาจจะยังไม่ได้อัพ item สาม ดาวให้ดูนะครับแต่ว่าตัวของแม็กซ์สายฟ้าเนี่ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่จำเป็นในการเคลียร์ด่านหลังๆมากเลย ไม่ว่าจะเป็นด่านวิจัยนะครับหรืออย่างเช่นด่านโบลอสนะสำหรับ item เฉพาะ สาม ดาวนะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมที่เพิ่มเข้ามาก็คือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้แล้วมันก็จะต่อเนื่องกันไปเลยนะครับพอติดเผาไหม้ก็จะติด stun ไปด้วย แต่มันก็มีโอกาสติดแค่ ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็พึ่งพาได้บ้างไม่ได้บ้างผมคิดว่าเปิดด้วยราชาใต้ดินมันจะชัวร์กว่าผมก็เลยยังไม่อัพสามดาวนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะมีกิจกรรมเข้ามานะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวหลักผมด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้รีบใช้นะครับก็รอกิจกรรมดีกว่าสำหรับเซตชุดอุปกรณ์นะครับมันก็จะมีเซตของมันโดยเฉพาะนะครับก็คือเซตสายฟ้านั่นเองแต่ถ้าใส่ป่าเถื่อนมันก็จะดีกว่านะครับแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็คือชุดเดทอย่างที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปเลยนะครับว่ามีการเตะติด stun สองตัวแล้วก็เตะติดเผาไหม้สองตัวมันก็ดีทั้งสองชุดเลยนะครับใครอยากได้แรงๆก็ใส่เป็นป่าเถื่อนใครอยากได้สถานะเยอะๆก็ใส่เป็นชุดเดทรอบนี้ผมก็จะใส่เป็นป่าเถื่อนนะครับโดยเน้นออฟหลักเป็นโจมตีออฟรองเป็นความเร็วความเร็วจะอยู่ที่อันดับสองนะครับต่อจากราชาใต้ดินหลังจากที่ใส่เซตป่าเถื่อนมันจะแรงขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับ damage จากป่าเถื่อนนะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด อันนี้แบบที่ยังไม่ได้ใช้ passive นะครับหลังจากที่ติด passive นะครับ damage อื่นๆมันจะขึ้นมาสองอันแยกกันอย่างชัดเจนก็คือ ห้าหมื่น เนี่ยมันจะเป็นของ passive นะครับส่วน สี่หมื่น เนี่ยจะเป็นของป่าเถื่อนบอกได้เลยว่าโคตรแรงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ปั้นตัวมันเป็นพิเศษเลยนะครับถ้าปั้นมันสุดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับโหดแน่นอนตัวนี้ต่อไปผมก็จะพูดถึงเรื่องการจัดทีมตำแหน่งการยืนแล้วก็ความเร็วนะครับสำหรับตำแหน่งการยืนนะครับแม็กสายฟ้าจะยืนอยู่ด้านหลังหรือด้านหน้าก็ได้แต่ไม่ควรยืนอยู่ตรงกลางครับหนึ่งเลยนะครับตรงกลางเนี่ยมันแข็งเกินไปเตะทีเดียวไม่ตายแน่นอนเราควรจะตัดตัว damage ด้านล่างก่อนนะครับเพราะฉะนั้นควรจะเอาแม็กไว้ด้านล่างส่วนราชาใต้ดินก็ควรจะอยู่แถวเดียวกับแม็กนะครับเพราะว่าราชาใต้ดินนะครับมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายหลักอะติดเผาไหม้ส่วนเป้าหมายรองจะมีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเวลาเรากด auto เนี่ยเราจะเลือกเป้าหมายไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงโหมด auto ด้วยนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นแทงนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยเวลาที่ตัวกลางเราตายนะครับหรือว่าแถวหน้าเราตายในโหมด auto bot มันจะไล่โจมตีจากด้านบนก่อนเอาตัวแท้งไปยืนด้านบนก็จะทำให้ทีมเรายืนได้นานขึ้นนั่นเองสำหรับตัวอย่างแท้งท็อปนะครับก็ไม่ค่อยเหมาะกับทีมนี้เท่าไหร่ใครที่มีราชาทะเลนะครับก็ให้หามาใส่แทนแท้งท็อปมันสามารถ combo สะท้อนกับอาซูล่าคาบุโตะได้นะครับแล้วก็ combo สถานะกับวัคซีนแมนได้ด้วยแต่ผมไม่มีนะครับผมมีแท้งแค่สองตัวเท่านั้นผมก็ใช้เป็นแท้งท็อปแทนถ้ากิจกรรมเพิ่มโอกาสราชาทะเลมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวทีมสะท้อนให้ดูอันนี้ก็จะเป็น combo ในทีมแรกนะครับบอกได้เลยว่า work มากๆเลยครับทีมนี้เปิดด้วยราชาใต้ดินนะครับทำให้หน้ากากหวานเป้าหมายหลักติดเผาไหม้แม็กสายฟ้า ulti ไปแค่ทีเดียวหน้ากากหวานลงไปนอนกองกับพื้นแล้วครับเมื่อกี้เลือดเกือบเต็มหลอดนะครับเตะทีเดียวหายเลยนะแต่ถ้าหน้ากากหวานเปิดก่อนเนี่ยแม็กก็หายเหมือนกันนะครับต่อไปราชาทะเลก็จะเป็นลายต่อไปนะครับตอนนี้ก็ติดเผาไหม้อยู่ด้วยนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือเรื่องของคอนะครับก็ควรจะใช้คอของจีนอสถ้าจะเล่นเป็นทีมเผาไหม้นะครับยังไงก็ต้องเป็นคอของจีนอสถ้าใช้คอเด็กนะครับแม็กสายฟ้าเนี่ยมันโจมตีใส่เป้าหมายและเดี่ยวซึ่งมีโอกาสที่จะไม่ติดคิสูงมากแต่ถ้าใช้ของจีนอสราชาใต้ดินเปิดนะครับทำให้ศัตรูติดเผาไหม้และจีนอสก็จะได้กระหน่ำมาทันทีเลยนะครับพอทีมติดกระหน่ำก็จะได้พลังงานมาสองจุดนั่นเองทำให้สามารถใช้ ulti ได้ turn ละสองตัวนะครับก็คือราชาใต้ดินกับแม็กสายฟ้า ตอนนี้แม็กสายฟ้าเองก็เตะราชาทะเลหายไปอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เตะแบบโคตรแรงเลยนะครับ โลเลอร์นี่เอาไม่อยู่เลยนะ ผมไม่ได้มาตีตัวที่พลังน้อยกว่าผมนะครับ พลังฝั่งนู้นมากกว่าผมอีกนะ แม็กสายฟ้าผมเนี่ยก็อัพไม่เยอะนะครับ แต่พลังลบเนี่ยมันขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ หมายความว่าสถานะตั้งต้นของมันเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าตัวคลาส เอส อาร์ ตัวอื่นๆ ส่วนมากที่ผมเล่นเนี่ยแม็กสายฟ้ามันจะเตะตายอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกตัวกลางแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเนี่ยครับ G-Not ก็จะเป็นรายที่สามนะครับที่โดนแม็กสายฟ้าเตะเรียบร้อยครับโดนไปแสนเจ็ดนะครับ damage ที่ทำได้อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะส่วน combo ที่สองนะครับจะเสริมกัดกร่อนเข้ามาด้วยโดยจะเปลี่ยน core ด้วยนะครับจะใช้เป็นจักรพรรดิเด็กแทน ความเร็วก็จะเรียงใหม่ด้วยนะครับเป็นคอมบุจักรพรรดิเด็กแล้วก็ราชาใต้ดินนะครับแล้วค่อยมาแม็กสายฟ้าอีกทีหนึ่งสามตัวแรกจะมีโอกาสตีติดคีสูงมากนะครับส่วนแม็กสายฟ้าจะตีไม่ค่อยติดคีเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่เหลือพลังงานมาให้แม็กสายฟ้าใช้ก็พอแล้วเหมือนจะงานเข้าแล้วนะครับฝั่งนู้นก็เอาหน้ากากหวานเนี่ยไปหลบอยู่หลังราชาทะเลลึกมันก็จะทำให้ทีมผมเนี่ยเสียเปรียบนะครับเพราะแม็กสายฟ้าผมก็ล้วงหน้ากากหวานไม่ถึงแต่กลับกันนะครับหน้ากากหวานสามารถล้วงแม็กสายฟ้าที่เป็น damage หลักของทีมผมได้วิธีแก้ง่ายๆนะครับก็คือเอาแม็กสายฟ้าเนี่ยไปอยู่ตำแหน่งราชาใต้ดินแล้วเอาราชาใต้ดินน่ะลงมาแทนแต่อย่างที่เห็นราชาใต้ดินก็ตายไปแล้วนะครับถ้าเอาแม็กสายฟ้าไปยืนก็คงจะตายแน่นอนที่มันตายเร็วก็เพราะว่าราชาทะเลลึกนะครับเป็นทั้งตัวแท้งแล้วก็ตัว damage เลยเพราะฉะนั้นวิธีที่สองนะครับก็คือต้องย้ายแม็กสายฟ้ากับราชาใต้ดินไปไว้ด้านบนแล้วเอาวัคซีนแมนกับคาบูโตะนะครับมาไว้ด้านล่างแทนการย้ายตำแหน่งเนี่ยถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับสามารถเอาไปใช้ในการไต่ rank ได้แล้วก็สามารถเอาไปเคลียร์ด่านต่างๆได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเอามุกเมงไรเดอร์หรือว่าตัวแท้งต่างๆเนี่ยมารับหมัดหน้ากากหวานหน้ากากหวานมันก็จะต่อยไม่ตายในรอบเดียวนะครับและยิ่งเป็นโหมด พี วี พี ด้วยเนี่ยหน้ากากหวานมันจะต่อยแค่สามทีเท่านั้นเองจริงๆรอบนี้ทีมผมก็อาจจะไม่ถึงกับแย่มากนะครับแต่ว่าผมจะเปลี่ยนตำแหน่งการยืนให้ดูนะครับว่าผลเนี่ยมันจะแตกต่างกันขนาดไหนตอนนี้สาหร่ายกับแม็กสายฟ้าผมก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามีราชาทะเลลึกเนี่ยก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวอย่างสาหร่ายนะครับแล้วก็ใช้ของจีนอสได้เลยลองมาดูกันนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนตำแหน่งแล้วมันแตกต่างกันยังไงนะครับตอนนี้หน้ากากหวานกับราชาทะเลลึกก็ต่อยผมไม่เข้าแน่นอนนะครับเพราะผมเอาแท้งไปรับแล้วส่วนแม็กสายฟ้ากับราชาใต้ดินผมก็ยืนทำ damage ด้านบนได้แบบชิวๆครับตัวแรกจีนอสนะครับตอนนี้ก็ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วนะครับตัวต่อไปก็กำลังจะตามไปนะครับรอบที่แล้วเนี่ยตายไปสามตัวนะครับทีมผมเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเนี่ยรอบเนี้ยผมจะเหลือกี่ตัวนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์หรือว่าเพิ่มพลังอะไรเลยนะครับก็ยังใช้ทีมแบบเดิมอยู่นะครับแค่เปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นเองทีมนู้นเหลือสามตัวแล้วนะครับทีมผมก็ยังครบทีมอยู่เลยนะอ่าตอนนี้เหลือสองแล้วนะครับแม็กสายฟ้าก็เตะธรรมดาไปครับแต่ว่าก็ตายอยู่นะสรุปก็รอดทั้งหกตัวเลยนะครับการเปลี่ยนตำแหน่งก็ถือว่าเห็นผลแตกต่างกันเยอะมากครับสำหรับ skill stun มันก็ไม่ใช่ว่า stun ได้ทุกตัวนะครับเดี๋ยวมันจะโกงเกินไป อย่างด่านบอสฮีโร่เอ็กปีศาจนะครับหรือว่าด่านหายนะ ก็จะไม่สามารถใช้ skill stun ได้นะครับจะโดนบล็อกทั้งหมดเลย แต่ถึงจะ stun ไม่ได้นะครับแต่ damage มันเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับสามารถเอาไปใช้ได้แบบสบายๆเลย ถ้าใครคิดจะปั้นตัวนี้นะครับก็สามารถปั้นได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่ง มีราชาทะเลลึกนะครับที่คนขอเข้ามาแต่ผมก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีเลย ถ้ามีแล้วเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูแน่นอนนะครับอย่างแม็กซ์สายฟ้านะครับก็มีคนขอเข้ามาให้รีวิวเยอะมากเลยครับแต่ก็อาจจะรีวิวไม่ครบนะครับเพราะว่าผมก็ปั้นมันไม่ค่อยสุดมากเท่าไหร่ ถ้าใครปั้นสุดแล้วมันก็จะสามารถเอาไปลงด่านวิจัยได้ครับแล้วก็ด่านอื่นๆด้วยนะครับที่สามารถใช้ stun ได้พรุ่งนี้ผมก็น่าจะทำคลิปรีวิวบอลทองนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับใกล้จะ หมื่น sub แล้ว ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนมากๆเลยนะครับก็ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆครับอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรไปบ้างนะครับก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ